อยากเริ่มต้นดู Bleach ภาคสงครามเลือดพันปีเหมือนคนอื่นๆเขาแต่ต้องไปดูภาคไหนบ้างนะคลิปนี้ผมมีคำตอบให้มาดูกันดีกว่าฮะว่าภาคไหนควรดูหรือภาคไหนข้ามได้บ้างเริ่มต้นกันด้วยภาคแรกครับจุดเริ่มต้นของอิจิโกะในการเป็นตัวแทนยมทูตเนื้อหาส่วนนี้นะครับจะตรงกับมังงะเป็นหลักเลยครับไล่ไปจนถึงตั้งแต่ซีซั่นหนึ่ง สอง แล้วก็สามจนถึงภาคที่เรียกว่าบทสรุป Soul Society หรือว่าอิจิโกะช่วยลูเคียสำเร็จแล้วก็โชว์ร่างบังไคสุดเท่ซัดเปียคุยาถัดมาในซีซั่นที่สี่ภาคเบ้าเผ่ากลืนวิญญาณตรงส่วนนี้จะเป็นส่วนเสริมจากอนิเมะครับสามารถข้ามได้แต่ว่าเนื้อหาตอนนั้นเนี่ยไล่ตามมังงะทันแล้วครับก็เลยต้องทำส่วนเสริมมาเพื่อยืดเวลาออกไปถัดจากนั้นในซีซั่นที่หกเนี่ยจะกลับมาอยู่ในเนื้อหา original ของมังงะอีกรอบนึงครับสำหรับภาคเผชิญหน้าอรันคาซึ่งลากตรงยิงยาวเลยแล้วครับสามซีซั่นตั้งแต่ซีซั่นที่หกซีซั่นที่เจ็ดแล้วก็ซีซั่นที่แปดถึงตรงที่สู้กับกิมจอครับซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยเป็นเนื้อหาที่ควรดูครับจากนั้นในซีซั่นที่เก้าหัวหน้าหน่วยคนใหม่อามะไกชูสเกะเป็นส่วนเสริมที่ทางอนิเมะทำออกมาเพื่อยืดเวลาครับอันนั้นก็ต่อเนื่องกันสามซีซั่นเหมือนเดิมครับซีซั่นที่สิบซีซั่นที่สิบเอ็ดแล้วก็ซีซั่นที่สิบสองตรงส่วนนี้เนี่ยครับจะเป็นเนื้อหาส่วนหลังของภาครันคาครับซึ่งมีการย้อนอดีตถึงพวกไวเซิร์สอีกด้วยก็นอกจากพวกอิจิโกะเนี่ยยังมีการเตรียมเปิดศึกระหว่างไอเซนกับสิบสามหน่วยพิทักษ์ด้วยครับเพราะตรงส่วนนี้เนี่ยห้ามข้ามเด็ดขาดนะนั้นจะมีซีซั่นคั่นเวลาอย่างตำนานดาบพิฆาตวิญญาณตรงส่วนนี้สามารถข้ามได้ครับแต่สนุกนะเนี่ยแล้วก็ต่อเนื่องกันถึงบทสรุปสุดท้ายของไอเซนในซีซั่นที่สี่ล้างผลาญอรันคาครับซึ่งภาคนี้เนี่ยอิจิโกะโชว์ร่างที่เท่สุดอย่างโมเกสึมาให้เราดูด้วยฮะไอ้ที่ยังดูแล้วดูไม่ถึงภาคนี้เนี่ยผมบอกเลยฮะว่าโคตรพลาดจากนั้นก็จะเป็นซีซั่นที่สิบห้าครับสิบสามหน่วยพิทักษ์ประจันบานเนื้อหาส่วนสุดท้ายถูกเสริมจากทีมงานอนิเมะก่อนจะเข้าไปสู่ภาคสุดท้ายครับสนธยาของยมทูตภาคนี้เนี่ยเป็นภาคที่อิจิโกะสูญเสียพลังยมทูตไปแล้วก็ต้องให้เหล่าฟูลบิงเกอร์คอยฟื้นพลังให้ครับครบสิบหกซีซั่นสามร้อยสามสิบหกตอนจากนั้นจะเข้าสู่ภาคสงครามเลือดพันปีครับแบ่งเป็นสี่ part มีทั้งหมดห้าสิบสองตอนก่อนหน้านี้เนี่ยผมใช้คำว่าควรดูใช่ไหมครับแต่ภาคนี้ใช้คำว่าต้องดูเท่านั้นและยังมีส่วนเสริมของมังงะที่ทางทีมงานอนิเมะเพิ่มเข้ามาให้มันสมเหตุสมผลอีกด้วยใครที่เป็นสาวกแล้วไม่ดูภาคนี้เนี่ยพลาดของโคตรพลาดเลยก็เผื่อใครอยากหาพิกัดแต่ขี้เกียจนั่งเลื่อนดูคลิปเนี่ยผมแนะนำให้ไปดูในบทความแปลสายของผมเลยนะครับเนื้อหาหลักๆเนี่ยถูกแบ่งเป็นตามซีซั่นตามที่ผมพูดในคลิปเมื่อกี้เลยฮะมีอธิบายส่วนเนื้อเรื่องเพิ่มขึ้นมาให้อีกสามารถกดคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ผมไปดูได้เลยครับและเผื่อใครอยากเอาไปหาดูต่อครับผมได้ป้ายยาช่องทางการดูแบบถูกลิขสิทธิ์เอาไว้แล้วแต่แต่แต่ถึงแม้ Bilibili สามารถดูฟรีได้ครบสามร้อยสามสิบหกตอนเนี่ยแต่ผมบอกเลยครับว่างานพากย์ไทยเรื่อง Bleach ดีมากห้ามพลาดเด็ดขาด